สวัสดีครับ นี่คืออัลฟา episode ที่ สิบ เชื่อในตัวเอง และนี่คือเสียงที่อยากจะอยู่ข้างคุณ ในวันที่คุณรู้สึกว่าทั้งโลกไม่มีใครอยู่เลย วันนี้ผมอยากจะเล่าเรื่องหนึ่ง เรื่องของการเดินทางที่เหงา เรื่องของความพยายามที่ไม่มีใครเห็น เรื่องของคุณ คุณเคยไหมครับ รู้สึกเหมือนตัวเองเดินอยู่คนเดียวในโลก พยายามแต่ไม่มีใครสนใจ ตั้งใจแต่ก็พลาด เหนื่อย แต่ไม่มีคนให้พักใจ บางคนบอกให้คุณอดทน บางคนบอกว่าคุณจะทำได้ แต่สุดท้าย คุณก็ต้องลุกขึ้นเองอยู่ดี ผมอยากให้คุณรู้ไว้เรื่องหนึ่ง อย่าพึ่งพึงใคร ที่เชื่อในตัวคุณ อย่าเชื่อใจใคร ที่บอกว่าเขาจะผลักดันคุณให้สำเร็จ เพราะถ้าวันหนึ่งเขาหายไป คุณจะล้มทันที สิ่งเดียวที่คุณต้องมี คือความเชื่อในตัวเอง ไม่ใช่เพราะคุณเก่ง ไม่ใช่เพราะคุณมั่นใจ แต่เพราะ คุณคือคนเดียวที่ไม่มีวันทิ้งตัวเองไปไหน ต่อให้โลกทั้งใบไม่เชื่อคุณ ขอแค่คุณยังเชื่อตัวเอง คุณก็ยังไปต่อได้ ผมรู้ครับ ระหว่างทางมันเหนื่อย มันเงียบ มันไม่มีดนตรีปลุกใจ มันไม่มีใครมาตบไหล่แล้วบอกว่าเก่งแล้ว คุณล้ม ลุก ผิดพลาด วนซ้ำ ไม่มีใครแชร์ ไม่มีใครปรบมือ ไม่มีใครถามด้วยซ้ำว่า เหนื่อยไหม แต่ถ้าคุณยังเชื่อตัวเอง เชื่อว่า ทุกก้าวที่เดิน แม้มันจะเล็กแค่ไหน มันกำลังพาคุณไปข้างหน้า วันหนึ่ง คุณจะมองย้อนกลับมา แล้วคุณจะขอบคุณตัวเอง ที่ไม่ยอมแพ้ในวันที่ไม่มีใครเห็นคุณเลย ผมไม่อยากให้คุณรอใครมาจุดไฟ เพราะไฟที่ยั่งยืนที่สุด คือไฟที่คุณก่อขึ้นเองจากข้างใน และไฟดวงนั้น จะไม่เคยดับ ถ้าคุณยังไม่หยุดเดิน วันนี้ คุณอาจยังไม่ได้ไปถึงปลายทาง ยังไม่สำเร็จ ยังไม่มีชื่อเสียง ยังไม่มีใครยกย่อง ไม่เป็นไรเลยครับ เพราะคนที่เชื่อตัวเองได้ คือคนที่จะเดินไปไกลกว่าใครทุกคนในท้ายที่สุด ผมขอฝากไว้เพียงหนึ่งประโยค อย่าเอาความฝันของตัวเองไปผูกกับแรงศรัทธาของใคร เพราะถ้าวันนั้นเขาไม่อยู่แล้ว ความฝันคุณจะไปต่อไม่ได้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ นี่คืออัลฟา และนี่คือ เสียงของคนที่เชื่อว่า คุณไปถึงจุดนั้นได้ แค่คุณยังเชื่อตัวเองอยู่ ขอบคุณครับ